สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ จากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นลูกบิดอันนี้นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็น spinner นะคะ1 squishy หอยทากนะคะ 1 ชิ้นพวงกุญแจ Pop It นะคะ อีก 1 ชิ้นด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ 2 ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบ Simple Dimple 3 ช่องนะคะ Simple Dimple ลายการ์ตูนไซส์เล็กนะคะ แล้วก็กำไลเปลี่ยนสีนะคะ กล่องต่อมานะคะจากจังหวัดกรุงเทพนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็น Pop It นะคะ 1 ชิ้น สมุดโน้ตนะคะ แล้วก็Post-it นะอย่างละชิ้นค่ะ อย่างต่อมาจะเป็นขนมนะคะ มีเป็น gummy cupcake นะคะ อันนี้จะเป็นแบบบอลตาข่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ 3 ชิ้น อย่างต่อมานะคะ จะเป็นเยลลี่ไอติมหมีนะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบขนมซองเล็กอันนี้นะคะ เม็ดอมป๊อปนะ 2 แล้วก็เยลลี่ทะเลอันนี้ 1 ชิ้นค่ะ มีเป็นปากกาหลากสีด้วยนะคะ กล่องต่อมานะคะจากจังหวัดสงขลานะ แบบแรกนะคะจะเป็น Simple Dimple นะคะ แบบ 3 ช่องนะคะ 1 แล้วก็แบบ 2 ช่องนะคะ 1 ชิ้น ลูกแก้วตาข่ายนะคะ อีก 2 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่บอดี้นะคะ สลามนะคะบอลตาข่าย แล้วก็จะเป็นไก่ดีดนะ อันนี้นะคะ จะเป็นเซต150 รวมส่งค่ะ ต่อมานะคะจากจังหวัดภูเก็ตนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็น Pop It หัวใจไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ นี่นะจะเป็นแบบลายหัวใจนะคะ ทั้ง 2 ชิ้นเลยค่ะ ต่อมานะคะจากจังหวัดชุมพรนะคะ จะมีเป็นกระเป๋าสตางค์ใสนะคะ 1 แล้วก็จะเป็น Simple Dimple Among Us นะคะ ต่อมานะคะจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะเป็น Simple Dimple 2 ช่อง 1 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะจากจังหวัดแพร่นะคะ จะเป็น Simple Dimple 2 ช่องนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ต่อมาจากจังหวัดสงขลานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นหมีพูนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ Animal Donut นะคะ อีก 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นบอลตาข่ายนะคะ แล้วก็ Animal Donut นะคะ 1 ชิ้น กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดเชียงรายนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นแบบปากกาสกุชี่นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้น 2 ลายนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ไซส์เล็กนะคะ 1 ขนมนะคะสตรอเบอรี่บอลนะคะ คัตเตอร์ปลาวาฬแล้วก็จะเป็นแบบที่หนีบหัวใจค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็น Pop It จิ๊กซอว์กากเพชรอันนี้นะคะ 1 แล้วก็จะเป็น Simple Dimple ลาย Among Us ไซส์ใหญ่นะคะ 1 ชิ้นพวงกุญแจ Pop It นะคะ Simple Dimple 3 ช่องนะคะ แล้วก็จะเป็น spinner นะ ต่อมานะคะจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นแบบพวงกุญแจ Pop It นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะจากจังหวัดสระบุรีนะคะ จะเป็น Simple Dimple นะคะ แบบ 3 ช่องแล้วก็ 2 ช่องค่ะ ต่อมานะคะจากจังหวัดพิษณุโลกนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะกำไล Pop It นะ 1 Simple Dimple นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ เป็นแบบ 2 ช่องแล้วก็ 3 ช่องค่ะ ต่อมานะคะจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขนมสายรุ้งนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็จะเป็นเยลลี่เบนนะคะ 2 ชิ้นนะ gummy roll นะคะ 1 แล้วก็จะเป็นเยลลี่ลูกตานะคะ 2 ลูกค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกำไล Pop It นะพวงกุญแจ Pop It ค่ะ Simple Dimple แบบ 2 ช่องนะคะ แล้วก็จะเป็น Pop It กากเพชรไซส์ใหญ่อีก 1 ชิ้นนะคะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกบเหลาดินสอนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบโหลเก็บอันนี้ค่ะ ที่หนีบนะคะ กับคลิปหนีบกระดาษอย่างละชิ้นนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกระดาษโน้ตแล้วก็จะเป็นปากกาอันนี้นะคะ 1 แท่ง เทปนะคะอยู่ในกล่องนะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะอีก 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะจากจังหวัดกรุงเทพนะอย่างแรกนะคะ จะเป็นคอนโดปากกานะคะ 1 เข็มกลัดนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบ griptok นะคะที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ 1 สมุดโน้ตนะคะ 1 เล่ม การ์ดนะคะ 1 ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบเทปม้วนอันนี้นะคะ 1 แพ็คนะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นซาลาเปาน้ำนะคะ 1 ลูกแก้วตาข่ายนะคะ 1 ชิ้น Pop It ไซส์เล็กนะคะลายคัพเค้กนะ แล้วก็จะเป็นแบบ Simple Dimple การ์ตูนนะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบขนมนะคะมีเป็นเยลลี่ลูกตาลนะคะ 2 แล้วก็นี่นะคะจะเป็นขนมซองนะคะ จะมีเป็นสตรอเบอรี่อันนี้นะคะ gummy คัพเค้กนะคะ ไอติมป๊อปนะสายรุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ 2 ชิ้น อันนี้มีเป็น Simple Dimple นะคะ แล้วก็พวงกุญแจ Pop It ค่ะ กับเม็ดอมป๊อปนะคะ อีก 6 ซองนะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขนมสายไหมนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น Simple Dimple นะคะ แบบ 3 ช่องแล้วก็แบบ 2 ช่องนะคะ อย่างละชิ้นนะ บอลตาข่ายนะคะ 1 อันนี้นะคะจะเป็นลูกอมนะคะ จะเป็นแบบตาอันนี้นะคะ ลูกอมลูกตา 2 ชิ้นค่ะ Big Tone นะคะ 2 ชิ้น spinner นะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็นแบบเยลลี่ลูกตานะคะ 1 ลูก ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเม็ดอมป๊อปค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It ลาย Among Us นะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบลายไอติมกากเพชรนะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบซาลาเปาน้ำนะคะ แล้วก็กำไลเปลี่ยนสีนะคะ 1 ที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ ลายนี้นะ 1 ชิ้น Simple Dimple แบบ 2 ช่องนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็ไอติมป๊อปนะคะ ขนมสายไหมนะคะ 1 สลามนะคะ ทั้งหมด 2 กระปุกนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบบอลตาข่ายนะคะ 1 ชิ้น ส่วนนี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจ Pop It อีก 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นแมวแก้วกาแฟนะคะ 1 แล้วก็จะเป็นเด็กห่วงยางนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้น 2 ลายนะคะ บันสายรุ้ง 1 ชิ้น Animal Donut นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแบบขนมนะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นแบบคอนโดปากกานะคะ 1 อย่างต่อมานะคะจะเป็นปากกานะคะ 1 แท่งนะ แล้วก็สมุดโน้ตนะคะ ทั้งหมด 2 เล่ม 2 ลายนี้ค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ 1 พวงกุญแจ Pop It นะคะ 1 ชิ้น Simple Dimple แบบ 2 ช่องนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลูกแก้วตาข่ายนะคะ เทปนะคะ 1 แพ็คนะกับคัตเตอร์ค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดพิจิตรนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นสกุชชี่เลมอนนะคะ 1 แล้วก็เป็นรูปสตรอเบอรี่นะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะ จะเป็นเด็กห่วงยางอีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแฟ้มนะคะ 1 กระเป๋าดินสอนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบที่เก็บอันนี้นะคะ มีเป็นแบบคัตเตอร์นะคะ tattoo นะอยู่ด้านในนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกระดาษโน้ตนะ 1 กระเป๋าสตางค์ใสนะคะ สมุดโน้ตนะคะ 1 เล่ม แล้วก็จะเป็นแบบซองซิปล็อกนะคะ อันนี้จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวค่ะ
ขอบคุณน้องทั้ง 28 คนมากๆเลยนะคะ